เมื่อความเชื่อกลายเป็นความคลั่ง และความหวังของชาติแขวนอยู่บนเส้นด้าย นี่คือตำนานของคนบ้าของแผ่นดิน กับการตามล่าขุมทรัพย์ซามูไร หนึ่งพัน ตัน ที่สั่นสะเทือนประเทศไทย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นด้วยตำนานที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง และต้องถอนกำลังกลับประเทศอย่างเร่งด่วน พวกเขาไม่สามารถขนย้ายทรัพย์สมบัติมหาศาล ทั้งทองคำนับพันตัน และธนบัตรจำนวนมาก ที่สะสมไว้จากการสร้างทางรถไฟสายมรณะในพื้นที่อำเภอไทรโยค ทองผาภูมิ และสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้หมด จึงเชื่อกันว่าได้มีการนำสมบัติเหล่านั้นไปซุกซ่อนตามป่าเขาลึก จุดเริ่มต้นของการตื่นทองครั้งใหญ่ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มาจากคำบอกเล่าของพยานเงาแห่งสงคราม ชายชราผู้หนึ่งที่เคยทำธุรกิจส่งข้าวสารให้กับค่ายทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ชายชราคนนี้อ้างว่าตนเองรู้เห็นข้อมูลการขนย้ายทองคำแต่จำต้องเก็บความลับนี้ไว้ด้วยความเกรงกลัวภัยที่จะมาถึงตัว เมื่อเข้าสู่วัยชราและประเทศชาติกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ชายชราได้ตัดสินใจเปิดเผยความลับนี้ให้กับผู้มีอิทธิพลรายหนึ่ง โดยมีความปรารถนาให้มีการนำขุมทรัพย์มหาศาลนี้กลับมาใช้หนี้ของประเทศชาติ คนที่รับเรื่องราวนี้มาอย่างสุดใจ และพร้อมทุ่มเททุกสิ่งเพื่อตามล่าความจริง คือร้อยตำรวจโทชวรินทร์ ลัทธสิริ หรือที่เขาเรียกตัวเองว่าโกโบริน นักล่าสมบัติผู้บ้าคลั่ง ร้อยตำรวจโทชวรินทร์ถึงกับเขียนเรื่องราวความเชื่อของตนเองไว้ในหนังสือชื่อ คนบ้าของแผ่นดิน และประกาศอย่างมั่นใจว่า เชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องพบสมบัติเป็นทองคำแน่ๆ ร้อยตำรวจโทชวรินทร์ได้ออกสำรวจจนกระทั่งพบรางรถไฟถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกถึง หก เมตร ใกล้กับโรงเรียนทองผาภูมิ และตีความว่าไม่มีใครบ้าขุดดินลึกถึง หก เมตร แล้วเอาตู้รถไฟสามตู้ใส่ก้อนหินลงไปฝังไว้ การค้นพบนี้ประกอบกับข่าวลือที่ว่ามีคนพบชิ้นส่วนทองคำในพื้นที่ ยิ่งโหมกระพือความเชื่อให้ลุกโชน ถ้ำลิเจีย ตำบลรังแร้ง อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ถูกกำหนดเป็นจุดศูนย์กลางของการค้นหา การขุดค้นครั้งที่หนึ่ง ร้อยตำรวจโทชวรินทร์นำทีมงานกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตเข้าพื้นที่ โดยมีการทำพิธีบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่ และมีแม่ชีผู้หนึ่ง อ้างตัวว่าเป็นภรรยานายทหารญี่ปุ่น ที่เคยเห็นตู้รถไฟสามตู้จอดอยู่ในบริเวณนั้น แต่หลังจากการขุดค้นอย่างหนักตลอดครึ่งวัน ก็พบเพียงความว่างเปล่า แม้จะมีวิศวกรชาวเยอรมันออกมาให้ความเห็นว่า จุดที่ขุดอาจเป็นเพียงสถานีรถไฟ หรือหลุมหลบภัยทางอากาศเท่านั้น แต่โกโบรินก็ยังคงไม่ยอมแพ้ และถอนทัพออกไปเพียงชั่วคราว ในช่วงเวลานั้น ชาวบ้านในละแวกต่างเล่าว่า ในคืนวันพระมักได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนของผู้หญิง และเสียงพูดภาษาญี่ปุ่นคล้ายการลงโทษ มาจากจุดที่ขุดพบรางรถไฟ จนไม่มีใครกล้าเดินผ่าน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โกโบรินกลับมาอีกครั้ง พร้อมข้อเสนอขอส่วนแบ่งหนึ่งในสามหากพบสมบัติ และตัดสินใจใช้ระเบิดเปิดปากถ้ำ การขุดค้นครั้งนี้ถึงขั้นมีด็อกเตอร์ปลอดประสบสุรสวัสดี ในฐานะอธิบดีกรมป่าไม้ในขณะนั้นเข้าร่วมตรวจสอบ แต่สุดท้ายก็ไม่พบอะไร ต่อมา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในช่วงรัฐบาลของนายกทักษิณชินวัตร มีการขุดลงไปลึกถึงสามชั้น และมีข่าวลือที่สร้างความตื่นเต้นที่สุดว่า พบหีบสมบัติและธนบัตร หนึ่งร้อย ดอลลาร์ รวมมูลค่า สองหมื่น ดอลลาร์ นายกทักษิณยังคงตั้งข้อสังเกต และเห็นเพียงภาพถ่ายเท่านั้น ในที่สุด ความตื่นเต้นครั้งสุดท้ายก็จบลงด้วยความผิดหวังอย่างเจ็บปวด เมื่อมีการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่า ธนบัตรที่อ้างว่าพบนั้นเป็นแบงก์ปลอม หรือที่เรียกกันว่าเรื่องโอละพ่อ ร้อยตำรวจโทชวรินทร์ยอมรับว่าถูกหลอกอีกครั้ง บทสรุปสุดท้ายของมหากาพย์การล่าสมบัติ จบลงด้วยคำสั่งของผู้นำแห่งยุคสมัย คือนายกทักษิณชินวัตรที่สั่งให้ใช้ดาวเทียมตรวจสอบพื้นที่ถ้ำลิเจีย และผลการตรวจสอบยืนยันอย่างชัดเจนว่า ไม่พบสิ่งใดภายในถ้ำ ร้อยตำรวจโทชวรินทร์หัตถสิริ หรือโกโบริน ถูกตราหน้าว่าเป็นนักล่าสมบัติที่ผูกพันอยู่กับตำนานถ้ำลิเจีย ไปจนวันสุดท้ายของชีวิต แม้ว่าบุตรชายจะออกมายืนยันภายหลังว่า บิดาไม่ได้เสียชีวิตด้วยอาถรรพ์แต่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ อภิมหาสมบัติของกองทัพญี่ปุ่นในถ้ำลิเจีย จึงกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าขานที่ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเคยมีอยู่จริง หรือเป็นเพียงเรื่องลวงโลกที่สร้างขึ้นมา จากความหวังและความเชื่ออันแรงกล้าเท่านั้น ข้อมูลเพิ่มเติม ร้อยตำรวจโทชวรินทร์ลัทธสิริ มีบทบาทเป็นนักการเมืองสังกัดหลายพรรคการเมืองในเวลาต่อมา ก่อนที่จะมีคดีความเกี่ยวกับการฉ้อโกง มีการคาดการณ์กันว่า หากขุมทรัพย์ที่ถ้ำลิเจียถูกค้นพบจริง จะสามารถช่วยให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ มีตำนานที่แตกต่างออกไปว่า สมบัติอาจถูกขนกลับไปยังญี่ปุ่นในปี๊บหน่อไม้ดอง โดยไม่มีใครเคยเห็นของที่อยู่ภายในปี๊บเหล่านั้นเลย
หากไม่อยากพลาดเรื่องเล่าในตำนานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ